คอไม่แดงนะครับมีเสมหะนิดหน่อยคิดว่าน่าจะไปจากใช้เสียงเยอะครับ ได้ครับ เดี๋ยวหมอจะมียาตัวหนึ่งเป็นยาขับเสมหะชนิดละลายน้ำดื่มวันละแก้วเดียวไม่ต้องทานวันละหลายครั้งนะครับ
นักลอง
แหลกร้องอารมณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านยาขับเสมหะรู้สึก work ไหมครับตัวนี้ เอ๊ะคราวที่แล้วก็ให้ไปช่วยได้ไหมหรือว่า
ค่ะช่วยได้
ช่วยได้บ้าง
แล้วมันก็กลับมาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อคราวที่แล้วเพิ่งให้ไปเอง
เออ
แล้วยาที่หมอให้ใช้ถ้าเกิดมีความตึงเครียดขึ้นมาได้ใช้บ้างไหมคะหรือว่าใจสั่นมันช่วยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้เป็น ใจสั่น <laughs> หนูมีตอนเต้นเสร็จ แต่หนูก็ไม่ได้มากอะค่ะ
อ๋อได้
แต่คือ ยาแก้เครียดได้ใช้เลยค่ะคืนวันเสาร์ โอเคได้ใช้แล้ว
ได้ได้ได้
อันนั้นได้ใช้แน่
แล้วยังมีอยู่ไหมคะ
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลักๆก็คือเรื่องคัดจมูกกับเสมหะนะ ได้ครับนอนหลับได้ดีนะคะ
ค่ะ
ได้เลยแล้วก็เริ่มปวดศีรษะ
ปวดศีรษะ
ได้ครับปวดศีรษะเนี่ยเดี๋ยวจะจัดยาให้ถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทานนะคะ
อ๋อค่ะ
ได้โอเคค่ะได้จะได้
งง เกิดอาการงงอยู่ชั่วขณะ
สงสัยต้องรีบเข้านอนแล้วล่ะครับ
มึนงงชั่วขณะคุณหมอคะหนูขอยาอะไรเกี่ยวกับสิวด้วยได้ไหมคะมันมีสิวอุดตัน
ได้เอาไปยาป้ายใช่ไหมคะ
ยาละเพาะ
ยาทา
ที่ล้างหน้าอะค่ะ
ได้พวกแอคเน่โฟมทั้งหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะ
ได้
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ง่วงเนาะกินอิ่มนอนหลับ
ท่าทางจะเรียนหนัก
วันนี้ไม่มีเรียนค่ะสอนตัวเอง หนักกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ็น
เจฟอนนะคะ แข็งแรงดี
แข็งแรง
แข็งแรงมาก เอารสอะไรเอ่ยมีหลายรสอ่ะ
ส้ม
รสส้มเหรอ
แล้วก็ที่เป็น สี่เหลี่ยมสีเหลืองๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเจอกันอีกตลอด
ได้
สีสองโอเค
คุณเภสัชครับ
ค่ะ เดี๋ยวหาหมอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้อะไรครับ
ไฮโดรคอร์ติโซน
ไฮโดรคอร์ติโซนแล้ว
ทาผื่นแพ้คันนะคะ
อันนี้แก้คันยังไง
อันนี้ทาอันนี้แรงหน่อยอันนี้อ่อน อันนี้ทาหน้าได้
เอ๊ะจริงๆจริงๆไอ้ตัวนี้ให้น้อง
ที่เป็นผื่นที่หน้า
ใช่น้องแอนใช่ไหม
ได้ อ๋อได้นั้นตามไปทีหลังได้ค่ะเดี๋ยวเขียนออเดอร์เพิ่ม
เดี๋ยวฝากเพื่อนไปให้ พอดีผมไม่รู้ว่ามียาทามาด้วย
มีค่ะแต่อยากได้อะไรบอกเลยค่ะ
ฝากให้น้องแอนหน่อย
อันนี้มี moisture แล้วก็ moisture อันนี้ทา มียาสิวแค่2ตัวนะคะอาจารย์
อ๋อ ก็จะมีครีมได้แต่ว่า
กับบีบ็อกซิลทาก่อนล้างหน้า
ได้ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นกรดวิตามินเอ
อ่าฮะ
เป็นกรดวิตามินเอผสม
อันนี้
SP ก็คือเป็นพวกไฮโดรคอร์ติโซนที่มัน
ถ้าสีชมพูน้อง
dilute มากๆเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ทาก่อนนอน
สูตรอาจารย์สมควรนะคะ ทาก่อนนอนในกลุ่มกรดพวกสิวอักเสบสิวอุดตัน
ได้ครับ
แต่ตัวนี้กว่าจะเห็นผลต้องใช้เวลานานบางทีคุกอัพ
นิวตี้หนักน้อยลงแน่เลย
อ๋อตัวนี้จะดีกว่าใช่ไหม
ถ้าจะรักษายาวๆอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้ารักษาระยะสั้นๆ
เฮ้ยเท่าไหร่
ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้แต่
ตัวนี้ทาก่อนล้างหน้า
ทาก่อนล้างหน้า
เหมือน
ไม่เล็กนะ
มียาแล้วครับ
ค่ะ งง
อันนี้เชี่ยวนะ
งง งง นี่เชียวเรื่องยาละ
อันนี้เชี่ยวเรื่องยานะคะ
มียาอย่างกับถุงขนม
ไม่ได้กินยาเยอะลงป่ะ จริงไปเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็น
สบายดีไหม หายเจ็บคอแล้วเหรอ
ยังไม่ค่อยหายแต่ว่า
แล้วมีเสมหะปะ
ไม่มีค่ะ
เนี่ยเคยทานไหมคะ
หนูว่าทาแม็กลองเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะแกะยากแต่หนูก็รักมัน
ใช่ ใช่ กินแล้วหน้าใสตัวนี้
เกี่ยว งง
เที่ยว
คิดเรื่องกินแล้วนะ
มันเป็นผลที่คือถ้าคนที่กินตัวนี้นานๆเขาพิสูจน์มาแล้วนะ
จะงง
ไม่เชื่อไปค้นอินเทอร์เน็ตดูก็ได้
ครับไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย พี่ลิศ พี่ลิศอันนั้นก็เจ้าพ่อยาอันนี้หนูก็เจ้าแม่ยา
ละลายน้ำ
น่ากรม
แหมคุณหมอเคยทานเนอะไม่ต้องอะไรมากลูกอ่ะ ไม่ให้กล่องนะเอาให้แต่หลอด
ง่วง กินอิ่มนอนหลับ หนูดีใจมากเลยทุกคนเข้ามา
เอาถุงไหม เอาถุงไหม
ค่ะ ท่าทางจะสรรพสิ่งเยอะอยู่ ถุงใหม่มาแล้ว ยาก็จะเพิ่มอยู่ในถุงเก่านะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ไหน
เจอเห็ดเขา
66.6 เลขสวยแห้งหวยเลยนะคะ6 3ตัวเลขท้าย666
ยกไหม สองทาง
พี่เอา You know
ไอ้ที่เป็ดด้วย
ไม่ใช่ในที่สุดก็
เราจะหายาเราไม่เจอแล้ว
อืม อืม มาฝัน ขอดูหน่อยได้ไหมคะยาตัวไหนมีก็สนใจจัง
ค่ะ สนใจ
อืม เฟอร์นิเจอร์
แอติเฟกก็เคยทานอยู่แล้วเนาะ
เหมือนง่วง
คัดจมูกแล้วน้ำมูก
อ๋อ
มือไม้สั่นหรือใจสั่นใช้ตัวนั้นได้นะตัวนั้นจะข้อดีคือมันไม่ง่วง มันจะทำให้เรานิ่งขึ้นมันลดการกระตุ้น ของระบบประสาทอัตโนมัติเวลาเราตึงเครียดเนี่ยร่างกายมันจะมีการกระตุ้นสมองมากเลย
เหมือนยา
จะมีสารคัดหลั่งจากสมองหลายๆตัวตัวนี้มันจะบล็อกผลต่อหัวใจและกล้ามเนื้อจากฮอร์โมนบางตัว นะครับแต่ถ้าเป็นแซนไหนก็คือมันสุดๆแล้วตัวนั้นกินแล้วมันจะง่วงอ่ะ
เหมือนยาสมาธิ
อาจจะ ทำนองแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมโชคดีครับ
เดี๋ยวตามพี่แอนมานะคะ ไหว
อ๋อ อันนี้ก็ได้ครับ
มีส่ง